นิทานก้อมๆสั้นๆเฮียนๆดอกอืมเว้านัวหัวม่วนไปซะละ พ่อใหญ่เตี้ยว่านี่มื้อนั้นเราก็เอิ้นสร้างบาดาลมาแล้วฮอดยามแล้งยามหยังบ่มีน้ำให้งัวให้ควายบ่มีน้ำหดผักหดหยังนั่นล่ะล่ะ สร้างเขาก็มาจ่อบาดาลให้จ่อจังไดก็บ่มีน้ำบาดนี่มีแต่น้ำมันสูบใส่นั่นล่ะพุ่งออกมาปูดปูดอยู่เออมันเป็นจังไดล่ะไง บ่พี่ได้หัวหน้าว่าซั่น อืม เอาสิถ้าขอยสิไปไหว้เจ้าที่ไม่ได้เจ้าเจ้าเว้าว่าเป็นคือใดดอกปะนะ อืม เออไปเว้าแน่พ่อใหญ่พะซะจอใกล้สิซอดโลกแล้วว่าท่านไหนมีหอดน้ำอยู่นี่แหม่พะนะเฒ่าอันนึงก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่แถวนั่นละมานั่งเล่นอยู่คู่กันแดนเออมันเป็นป่า พ่อใหญ่เตี้ยกะแต่งขันดอกไม้แล้วก็หาหมองไหวเจ้าที่เจ้าฐานแล้วบาดผีให้ผีหน้าก็ว่าไปแล้ว เล่งใส่กกสาดโพ่นกกสาดนั่นตัว ไหวบงนี้นะ <coughs> เป็นแต่มีผีอยู่พะนะเจ้าที่เจ้าทานอยู่ทางอยู่แถวนี่ละมันของอื่นมันเปลี่ยนเบิดแล้ว <laughs> เพิ่นว่า มาฮอดก็ได้หมองพอดีเป็นต่อไม้ใหญ่อยู่หันเนาะพี่พ่นหน่อยๆอ้อเนาะอยู่เงาซาดนั่นละเท่านั้นก็นั่งอยู่ใกล้ๆละไม่หยังเนาะบาดนี้สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทานเนี่ยปู่เอ้ยผู้รักษาอาณาบริเวณแห่งนี้ล่ะมื้อนี้ลูกมาจ่อบาดาลเพิ่นว่าจังใดก็อยากให้คัดให้ค่าดออย่าขัดอย่าขวางลูกหลานลูกเต้าเถาะพะนะ ความทั้งเทวดาอารักขาผีเจ้าผีป่าผีดงอยู่แถวนี้ล่ะ จอน้ำมาโดนแล้วจังใดกับบ่พ่อน้ำขอให้พ่อเห็นแน่เถิดลูกเต้าเว้าหยังเฮ็ดหยังบ่สมาพาควรก็อย่าถือสมถือสาลูกเด้อ เออพะนะเท่านั้น ว้ายพะนะ ไปหวัดดอดมาพ่อใหญ่เตี้ยว้ายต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 ายคือแข็งคือแข็งแต่ว่าไปโยนขันขันดอกไม้จิ้มไปอรอดอีหยังวะ โอ้ยกูบ่เล่าเรื่องน้ำเด้อบาดนี่พะนะ ไปซะแล้วเท่านั้นก็เลย มีตำหนิตัวนิทานก้อมๆก็เลย